สุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 15 ความโง่ติดอยู่ในใจเด็กแต่ไม้เรียวที่ตีสอนจะไล่ให้ห่างไกลจากเขาข้อนี้บอกว่าความโง่เขลาเนี่ยมัดอยู่ในใจของเด็กบาปเป็นความโง่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความโง่ทั้งหลายของมนุษย์และบาปมันอยู่ในใจของมนุษย์โดยธรรมชาติแล้วก็รวมทั้งอยู่ในใจของเด็กด้วยไม่ว่าเขายังเป็นเด็กอยู่ไร้เดียงสาแต่บาปมันก็มาอยู่ในตัวเขาละอยู่ในใจของเขาสังเกตเด็กเล็กๆเราไม่ต้องสอนให้โกหกไม่ต้องสอนให้อิจฉาเด็กก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้เป็นเพราะมันฝังรากลึกอยู่ในใจของเขาบาปเหล่านี้เกาะติดตัวเขาหรือก็พูดอีกอย่างหนึ่งก็ติดมนุษย์ทุกคนมันทำให้มนุษย์เนี่ยมีความชอบหรือความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทำบาปมนุษย์ทั้งหลายถ้าให้เลือกทำบาปกับทำดีสมมติทำบาปกับทำดีไม่เกี่ยวกับไปสวรรค์หรือไปนรกไม่เกี่ยวกันเราได้รับพรหรือไม่รับพรมีสิทธิ์จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมนุษย์ส่วนใหญ่หรือแทบทั้งหมดเนี่ยจะเลือกทำบาปเหตุที่วันนี้มนุษย์จำนวนมากไม่ทำบาปก็เพราะว่ากลัวกฎหมายลงโทษกลัวสังคมประณามกลัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมีบางอย่างแต่ว่ามันอยู่ในใจของมนุษย์มันเกาะติดอยู่แล้วมันเป็นแรงผลักดันให้อยากจะทำบาปเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าในปฐมกาลบทที่8ข้อที่21พระเจ้าพูดถึงมนุษย์ไว้ดังนี้พระยาเวห์ทรงได้กลิ่นที่พอพระทัยแล้วทรงดำริในพระทัยว่าเราจะไม่สาปแผ่นดินอีกต่อไปแม้ว่ามนุษย์ไม่ดีเพราะเขาความคิดในใจของมนุษย์ล้วนแต่ร้ายมาตั้งแต่เกิดอันนี้พระเจ้าพูดเองเขาความคิดในใจของมนุษย์ล้วนแต่ร้ายคือทุกคนมีแต่ความคิดร้ายๆหมดเลยตั้งแต่เกิดปฐมกาลบทที่8ข้อที่21ดังนั้นก็เลยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะหลุดจากบาปหลุดจากความโง่เขลาให้กลายเป็นความฉลาดให้กลายเป็นคนฉลาดแต่ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าไม้เรียวแห่งการลงโทษจะขับไล่ความโง่เขลานั้นออกไปได้ไม้เรียวที่พ่อแม่ใช้สำหรับการลงโทษการทำผิดทำบาปหรือการทำสิ่งที่โง่เขลาเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เด็กเนี่ยมีปัญญาขึ้นเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถยับยั้งความโง่ในตัวเขาหรือผูกมัดไม่ให้มันสำแดงฤทธิ์ออกมาได้เป็นวิธีหนึ่งที่จะดึงเขาเนี่ยออกจากทางบาปแล้วก็นำความโง่ในใจออกไปจากชีวิตของเขาการลงโทษในที่นี้ในพระคัมภีร์สมัยก่อนก็ใช้ไม้เรียวลงโทษเนาะแต่สมัยนี้อาจจะแตกต่างกันแต่ด้วยวิธีการอาจจะวิธีการลงโทษอาจจะแตกต่างกันแต่สามารถใช้หลักการเดียวกันได้ก็คือว่าโดยการลงโทษจะช่วยทำให้เด็กสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องและอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในแต่ละวัฒนธรรมการลงโทษอาจจะไม่เหมือนกันเนาะในสมัยนี้อย่างเช่นครูก็ตีเด็กไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวโดนฟ้องนะหรืออะไรต่างๆเนี่ยพ่อแม่ต่อไปก็กฎหมายกำลังจะออกว่าตีเด็กไม่ได้ตีลูกไม่ได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยดังนั้นคำว่าไม้เรียวที่นี้จึงพร้อมนะมาประยุกต์ใช้ในแต่ละวัฒนธรรมแต่ยุคสมัยคงจะต้องดูบริบทแต่ความหมายยังคงอยู่ก็คือว่าการลงโทษเนี่ยจะช่วยขจัดความโง่ออกไปจากเด็กความโง่ทำให้เด็กเสียเวลาเปล่าๆไปในสิ่งที่ไม่จำเป็นในหลายครั้งความโง่ทำให้เด็กตกไปสู่อันตรายหรือความโง่ทำให้เด็กเนี่ยใช้ความสามารถหรือใช้ทักษะของเขาใน ทางที่ผิดแต่โดยการตีสอนโดยการลงโทษสามารถแก้ไขและสามารถทำให้เขามีแนวโน้มทำในสิ่งที่ถูกต้องและในสิ่งที่ฉลาดมากยิ่งขึ้นการไม่ลงโทษเลยเป็นการทำร้ายลูกตัวอย่างเด่นที่สุดคนหนึ่งในพระคัมภีร์ตัวอย่างหนึ่งก็คือลูกชายของเอลีชื่อโฮปนีกับฟีเนหัสสองคนทำชั่วทำบาปแล้วสุดท้ายนำหายนะมาสู่ตัวเองและครอบครัวและสู่ประชากรของพระเจ้าด้วยใน1 ซามูเอลบทที่2ข้อที่22เอลีชรามากแล้วและได้ยินเรื่องราวทั้งสิ้นที่บุตรทั้งสองของท่านคือโฮปนีกับฟีเนหัสเนี่ยได้ทำแก่คนอิสราเอลคือพวกนี้เนี่ยเวลาคนเอาของมาถวายแด่พระเจ้าใช่ไหมเอาเนื้อมาถวายแด่พระเจ้าแกก็เลือกเนื้อดีๆไปกินเองซะก่อนนะแล้วที่เหลือก็เอาไปถวายแด่พระเจ้าก็แล้วกัน1 ซามูเอลบทที่2 22อธิบายต่อและพวกเขาได้นอนกับหญิงที่ปฏิบัติอยู่ทางเข้าเต็นท์นัดพบก็คือยังไม่พอยังไปล่วงประเวณีกับผู้หญิงที่เต็นท์นัดพบเต็นท์พลับพลาของพระเจ้าอะไรแล้วเมื่อเอลีทราบเรื่องเอลีทำอย่างไรเอลีก็เลยพูดกับพวกเขาว่าทำไมพวกเจ้าทำสิ่งเหล่านี้เราได้ยินจากประชาชนถึงความชั่วร้ายมากที่พวกเจ้าทำแล้วเอลีก็เลยบอกลูกว่าอย่าเลยลูกเอ๋ยสิ่งที่เราได้ยินมานั้นเป็นเรื่องไม่ดีเลยแล้วก็จบแค่นั้นเขาไม่ได้ลงโทษเขาไม่ทำอะไรลูกของเขาเลยเขาแค่บอกว่าลูกเอ๋ยไม่ดีเลยอย่าไปทำนะแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้จริงจังในการแก้ไขในเรื่องนี้และสุดท้ายเขาปล่อยเรื่องนี้ต่อไปในที่สุดความบาปชั่วของสองคนนำหายนะมาสู่ทั้งตนเองและก็ครอบครัวของตนดังนั้นการตักเตือนหรือการตีสอนเด็กปัจจุบันอาจจะทำให้เขาไม่พอใจแต่อนาคตจะเป็นสิ่งที่ดีเลิศสำหรับเขาเมื่อมีการตีสอนเกิดขึ้นเด็กย่อมไม่พอใจแต่การทำเช่นนั้นแท้จริงแล้วพ่อแม่กำลังให้สิ่งที่แสนประเสริฐที่จะช่วยป้องกันพวกเขาจากความปวดร้าวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตวันนี้ถ้าเราไม่ตักเตือนไม่ตีสอนเขาขณะที่ยังมีโอกาสเนี่ยที่ยังทำได้ในอนาคตเขาจะพบกับความปวดร้าวความเจ็บปวดและความโศกเศร้าดังนั้นวันนี้ถ้ารักเขาต้องเตือนเขาต้องลงโทษเขาหากเขาทำบางอย่างที่ไม่ถูกต้องที่โง่เขลาหรือว่าขัดกับพระคำของพระเจ้าอาจจะไม่ได้ลงโทษด้วยการเฆี่ยนตีแต่ลงโทษด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งเพื่อยืนยันว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องและควรจะเดินไปดังนั้นไม้เรียวจึงสามารถไล่ความโง่ออกไปจากเด็กๆได้ก่อนผ่านไปไม่ใช่แต่เด็กนะครับพวกเราก็เช่นเดียวกันพระเจ้าก็ทำอย่างนั้นกับเราเหมือนกันนะเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างโง่เขลาพระองค์ใช้เหตุการณ์ใช้สถานการณ์บางอย่างมาตีสอนเราฮีบรูที่12ว่าพระเจ้าทรงตีสอนบุตรที่พระองค์ทรงรักพวกเราเนี่ยเป็นลูกที่พระเจ้าทรงรักดังนั้นหากดำเนินชีวิตอย่างโง่เขลาไม้เรียวของพระเจ้าจะมาเพื่อจะไล่ความโง่ออกไปจากชีวิตของเรา